ทำไม Kosé บริษัทยักษ์ใหญ่แห่งญี่ปุ่นถึงเข้าซื้อกิจการ Pañpuri ของประเทศไทย ถือเป็นเรื่องที่เรียกเสียงฮือฮาหลังจากที่ Kosé บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเครื่องสำอาง เข้าซื้อกิจการ Pañpuri ที่เป็น Luxury Wellness ของคนไทย มาดูกันครับว่าอะไรทำให้เขาตัดสินใจซื้อ Kosé ได้ให้เหตุผลว่าดีลครั้งนี้เป็นการทำตามกลยุทธ์ที่จะดึงแบรนด์ท้องถิ่นในภูมิภาคต่างๆ เข้ามาเสริมทัพแทนที่จะยึดติดกับทรัพยากรของตนเอง เพื่อให้สามารถตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของผู้บริโภคสำหรับ Pañpuri ถือเป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยม และมีคุณภาพสูงสอดคล้องกับแนวความคิดของ Kosé ซึ่งยึดมั่นมาโดยตลอด โดยจะผลักดัน Pañpuri ให้เติบโตไปในระดับโลก ปัจจุบัน Pañpuri มีสินค้ามากกว่า 2,300 รายการ ครอบคลุมด้าน wellness และสปา ได้แก่เครื่องหอม เทียนอโรมา สเปรย์ฉีดหมอน สบู่อาบน้ำ โลชั่นทาตัว สกินแคร์ ลิปบาล์ม มีสาขามากกว่า 26 แห่งตามห้างสรรพสินค้าสุดหรู และมีสปา wellness 3 แห่ง รวมถึงยังวางขายใน 15 ประเทศทั่วเอเชียและยุโรป โดยรายได้ในปี 2566 อยู่ที่ 579 ล้าน และมีกำไรสูงถึง 83 ล้านบาท ซึ่งคาดว่าในปี 2567 จะมียอดขายสูงถึง 1,150 ล้าน และมีกำไรเติบโตสูงขึ้นอีก 150%แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เคยใช้ผลิตภัณฑ์ของ Pañpuri ไหมครับ ถ้าเคยใช้ใช้ตัวไหนฝากคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ